မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ တီႈၼႆႈၶႆႈၼႄလွင်ႈလၢႆၸိူဝ်း ၶႆႈၼႄၶိူဝ်းလီႁူႉ ၶႅၼ်းတေႃႈပၼ်ႁႅင်းတီႈ S K D Channel မီးတင်းၽၢႆႇထႆးလႄႈၽၢႆႇတႆး တီႈၼႂ်းၶွင်ႇ YouTube လႄႈႁူမ်ႈတင်းၽုၺ်ႇၽၵ်းတူပၼ်ပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶဝ် ႁႂ်ႈလႆႈဢဝ်လွင်ႈဢၼ်မီးၽွၼ်းလီမႃးၸႅၵ်ႇၽႄမႅင်ႇပၼ်ၵၼ်တီႈၼႂ်း Facebook ၸိုဝ်ႈဝႃႈ S K เล่าเรื่อง S K ไคเคอ อำว่าเตต่างเนอำว่าเตปันตั้งหันถึงอำนั้นกับสืบสู้ข่าว S K ไลอยู่ในค่ะอ๋อ
หมายสูงค่ะพี่น้องใต้ดังเสียงเมื่อในปีใต้สอยปลายหนึ่งปากสิบพานีเหลือนสิบลองเจ็ดคำหมายวันทนเศร้าแปดเหลือนโทนเก้าปีสอยปลายเศร้าเอ็ดตีในใครในลองหลายเซอร์ใครในเคอหลีฮู้ ตี S K D Channel ตั้ง YouTube นะครับอ๋อเมื่อในเดี๋ยวลองย้อนขว้างออกตั้งย้อนขว้างเหตุการณ์ไหนมาลาดไหนพี่น้องเขาเขาเจอพี่น้องใต้อันเจ้าแคบเหมอโหศูนย์แปดเก้าหัวโหหกโหเจ็ดโหแปดเจอนั้นมาลาดไหนพี่น้องเขาให้พอเป็นพรหลีตากูก้อในค่ะอ๋อโหคอมันโหคอมีอยู่ห้าคอค่ะหนึ่งลองยืนต่างย้อนออกตั้งสองลองกว่าต่างซื้อเมื่อกว่าถึงตีเยื่องหมายสามลองย้อนปรับผืนเหมอขว้างเหตุการณ์สี่ป้อผืนเหมอออกตั้งและปรับปันขว้างเหตุการณ์วันมันหมดห้าปอกขึ้นมือตีเว้งเก่ามีหาคอค่ะมีหาเมลนะคะอ๋อ
เฮาค่ะในก็ลองย้อนความออกตั้งย้อนความเหตุการณ์ในเป็นตอนหมายสี่เป็นตอนลื่นสุดยาวในค่ะเนาะปอกได้มาค่ะได้เอาล่องอันว่าย้อนอยู่ในเมืองไทยต่อโจและโฮมตั้งล่องเข้าห้องยาลงปองจึงจ่ายสามสิบบาทอันว่านั้นมาลัดในพี่น้องเขาในค่ะเนาะลองย้อนอยู่เมืองไทยต่อโจนั่นมันลำลองแต่พี่น้องใต้เสื้ออันเจ้าแคบหมาโหศูนย์แปดเก้าโหหกเสื้อในค่ะเนาะย้อนเปิ้ว่าเป็นเส้นตั้งแต่เตเฮ็ดให้ไล่เป็นก้นเสื้อจากจึงไทยอำนั้นอันห้องว่าไล่สัญชาติไทยนั่นนะครับอ๋อเป็นซึ่งหือมีซึ่งหือก็แค้นต่อเปิดปันแห้งดี S K D Channel เสกำค่ะเอาค่ะกำในเฮาค่ะมาสืบถ่อมยินลองอันย้อนความออกตั้งย้อนความเหตุการณ์ไหนค่ะอ๋อ
ว่าเฮาเตรียมเยาพอเร่งไม่เร่งเตรียมปันเยาหลีงามก็ยืนพอยืนต่างที่ลุ่มหาการเยาไหนเฮาก็เปิดจ่ายเงินพอจ่ายเงินเยาแต่ไรเหมือหางมันมาค่ะเหมือตึดมันค่ะนะแต่ไรเหมือตึดมันมาแต่ไรเหมือตึดมันมาปรับเหตุการณ์ได้ไปไรค่ะนะแต่ไรเหมือตึดมาก่อนปรับเหตุการณ์ได้ไปไร กำในเพราะว่าไล่ตีในย่อในค่ะเนาะให้ขึ้นปอกขึ้นมือจูตีเวียงเก่าค่ะให้ขึ้นปอกขึ้นมือจูตีเวียงเก่าแต่เลยเมื่อไว้ๆค่ะเนาะป้อนโจภายในสิบห้าวันในสังเจอว่าเปิ้นปันมาแต่สิบห้าวันเนี่ยก็ภายในสิบห้าวันเนี่ยพอเตเจเนี่ยก็ให้ขึ้นมือพอเมื่อเนี่ยก็เหมือนจึงคาว่าเมื่อไกลขนาดเนาะแต่ไรกว่าที่เจเวงเสขึ้นกว่ายืนย้อนต่างตาออกตั้งแทงกำแทงปอกำสองอันนี้ได้ตากว่าเหตุการณ์เอาค่ะเมื่อไกลตากว่าหาปอเล่งไม่เล่งตากว่าหาก้นจางให้ขนาดนะแต่จึงคืออะไรไหนย้อนเปว่ามันเตไลเอาผืนเหมาตึดเงินที่ลุ่มหาการอันเฮากว่าเหตุการณ์นั้นแต่ไรเอามาในที่ตั้งเจเวงตีนเฮาอยู่นั่นฮะเนาะป้อมเอานั่นมาในในมังเซเว่งเขาเต็มปันเขาเต็มปันเฮากว่านะครับเนาะตาเดเหตุการณ์นั้นย้อนเปื้อเฮามีย้อนเปื้อปักเปิงออกมาจังไหนมวนตั้งมันเป็นจังไหนคะมวนตั้งได้มันโลกว่าที่ลุ่มหาการให้ขึ้นมาที่เจเว่งหั่นนะเฮากว่าไหนก็บ่ว่ากว่าย้อนพื้นเมาที่เจเว่งยาวก็ขึ้นกว่าต่างเว้งบ่กว่าต่างเว้งในเฮาก็กว่าจูปอเล่งไม่เล่งเฮาให้ขึ้นกว่าที่ลุ่มหาการว่าลุ่มหาการยาวอะไรปั๊บลีกยาวอะไรปั๊บเหมือข้องเหตุการณ์เฮาก็สืบอยู่กว่าเหตุการณ์นี้ให้หนังด้วยครับอ๋อด้วยกันเมื่อเร็วนั่นไล่ว่าค่ะเมื่อเร็ว สองสาม ปีมาเนี่ยอ่าแต่ไรเป็นสองคักตอนคักตอนนึงเนี่ยย้อนขว้างตากว่าหาปอเล่งไม่เล่งอ่ากว่ากว่าหาปอเล่งไม่เล่งยาวขึ้นกว่ายืนต่างย้อนเหตุการณ์ที่ลุ่มหาการเสให้ปอไลผืนเหมาตึดเงินเขาห้องว่าใบเสียรับเงินนั่นนะใบเสียรับเงินอันนั้นก็มังเจตอนมังอองตีตั้งลุ่มหาการเขาก็เตถ่ายเตป้อเตอิดปรับผืนเหมาขว้างเหตุการณ์นั้นถ่ายเอกสารใบอนุญาตทำงานค่ะนะถ่ายเอกสารให้เขาเป็นหลักฐานให้เขาเป็นให้เขาเป็นเงาสักเสตามือหนีตั้งเจเวงนั่นกันนะอันนั้นปันมือจอมก็กาละลาอะไรผืนเหมือนอันนั้นในก็เอาผืนเหมือตึดเงินนั่นในก็ไล่เอาค่ะเนาะผืนเหมือตึดเงินนั่นเขาแต่ได้กว่าถ่ายกว่าป้อให้ผืนเหมือนออกมาผืนเหมือตึดเงินค่ะนะเขาแต่ได้กว่าป้อผืนเหมือนค่ะนะบอกว่าใบเสร็จรับเงินให้ไปถ่ายเอกสารในขณะนั้นเนาะปอปอมังเจอมังเจอก็เต็มย้ำยินความไตในขณะเนาะเอาค่ะเหลือนั่นก็เตไลเอาเหมือนเจ้งหนังอันคาลาดเมื่อไกลค่ะเนาะมีเหมือรับรองการจ้างนะครับเนาะซ้ำตั้ง ผืนเหมือนของปอเล่งไม่เล่งอันคาเลลาดกว่าเมื่อไกลว่าค่ะนะคาลาดว่าเฮาเอาเฮาเฮาสองจุ่มนี่ค่ะเฮามีสองจุ่มนี่ค่ะหรือตีเองสองจุ่มค่ะสามจุ่มก็ไล่ฮะสองจุ่มสามจุ่มเออนั่นฮะเอาอันนั้นฮะอันนั้นเอานั่นแฮะสันดังตาเฮากูเจอเจอก็เหมือนเจ้งหนังอันไรลัดมือเตะเงาเงามันเนาะค่ะเนาะเจอนั่นแฮะยืนตีเจเวงค่ะนะยืนตีเจเวงอย่าลืมป้าดังผืนเหมือตึดเงินอันเฮาคาเลยมาตีลุ่มหาการนั่นต่างป้าจ้อมค่ะเนาะเอ่อเปิงหลงมันได้ก็ผืนเหมือนแคบเหมือและผืนเหมือนเหมือขวางซื้อกึกเฮินผืนเหมือนใบรับรองการจ้างเสื้อในของปอเล่งไม่เล่งนั่นค่ะเนาะแต่เลยยินต่างกว่าจ้อมค่ะเพราะว่าเฮายืนต่างกว่าจ้อมมาก็ในเพราะยืนต่างเย้าในตีเจเวงเฮานั่นเปิ้นเตต้วยขนาดว่าเตถูกรีปันสามเดือนห้าถูกรีปันหกเดือนห้าถูกรีปันหนึ่งปีห้าในเมื่อนั้นห้าเปิ้นได้ปันข้าวยามตาเตเฮาเฮามาเหตุการณ์เพราะว่าเฮาไล่เย้าในเปิ้นเปิ้นปันขว้างเฮาเฮามีใบอนุญาตทำงานอันว่านั่นกันเนาะมีใบอนุญาตทำงานอ๋อไม่ใช่อ่าเฮามีเหมือออกออกตั้งเย้าในคันเนาะเฮาไล่เหมือออกตั้งเย้าเฮาก็ขึ้นออกตั้งให้กว่าที่อันเฮาคาเตกว่าเหตุการณ์นั่นค่ะเนาะเพราะว่าแต่ได้ขึ้นกว่าเหมือนซึ่งคาราดเรื่องเขาค่ะกว่าเพราะกว่าถึงเตียนเจเวียงอันเฮาคาเตเหตุการณ์นั่นก็อ่อนดังสุดแต่ได้กว่าต่างกว่าต่างตีเจเวียงนั่นห้องว่ารายงานตัวนั่นนะแต่ได้กว่ารายงานตัวรายงานตัวเย้าก็ลองมามีสั่งลายๆเนี่ยก็เมื่อไกลคาลาดกว่าค่ะเนาะหลัวสั่งลายๆยืนกว่าเนี่ยก็ลาดเย้าค่ะเนาะก็เอาเหมือนเก่าไว้หนังเก่าค่ะพอยืนพอยืนที่นั้นเย้าในก็ขึ้นเอาในค่ะเนาะขึ้นเอาผืนอันหับต่างชื่อผืนรายงานตัวนะฮะมันได้มีใบรายงานตัวตั้งผายเจเวงเขาเขาได้ออกปันใบใบรับรายงานตัวเนี่ยค่ะเนาะอันนั้นเขาค่ะแต่ได้กับป้อกับถ่ายไว้แทงผืนเหมือนมันหนังเก่าอันนั้นค่ะห้ามได้ขึ้นกว่ายืนต่างปันแทงตีลุ่มหาการโฮมตั้งผืนหมายออกตั้งหนังเก่าค่ะผืนเหมือนมันผืนผืนเหมือนของผืนมาออกตั้งอะไรซ้ำตั้งผืนเหมือนอันหับต่างซื้อนั่นตั้งสองเมียวแต่ได้ขึ้นกว่ายืนต่างแทงตีลุ่มหาการพอยืนต่างย่อเนี่ยก็เขาสั่งเตปันปับหมายความเหตุการณ์นั่นมาปันมาปันเฮาเนี่ยกันเนาะเออพอเหตุนั้นก็เขาก็ไรย่อเนี่ยเขาก็เหตุการณ์สืบกว่าต่อปอข่าวยามันหมดอำว่าในปรับผืนหมายความเหตุการณ์วันมันหมดอำนั้นเหมือออกตั้งวันมันหมดเนี่ยเขาคาอยู่ต่อปอวันมันหมดเนี่ยเขาก็ขึ้นมือแทงกำหนึ่งไงเมื่อเตเมื่อนั่นหนังเก่าค่ะเนาะสังเสือเขาคาเตเหตุการณ์ที่ในหนังเก่าเขาก็เตเมื่อสืบอายุมันเตขึ้นมาเหตุการณ์ที่เก่าก้อยเนี่ยก็โจกาไปเมื่อนั่นสังเสือว่ามันเตหมด แทงเจ็ดวันนี่ค่ะเนาะสังเจอว่าแทงเจ็ดวันเนี่ยมันเต็มหมดเนี่ยให้ปอเล่งไม่เล่งเตรียมปันผืนเหมอตอทอเจ็ดแหละโฮมตั้งไปรับรองการจ้างแทงกำหนึ่งโฮมตั้งผืนเหมอผืนเหมือนแคบเหมอกูเจอเจิ้นเหมือนเจ้าหนังอันคาราดมาจังนั้นค่ะเนาะขึ้นกว่ายืนดีเหตุการณ์ยังกำหนึ่งเฮ็ดจังหนังจังในหนังเก่านั่นค่ะเนาะสมัยขึ้นเมื่อย้อนผืนเหมอออกตั้งย้อนผืนเหมอออกตั้งขึ้นมารายงานตัวขึ้นมารายงานตัวขึ้นกว่าที่กรมจัดหางานกว่าที่ลุ่มหาการไหนเฮ็ดในปั่นปั่นมาได้ค่ะเนาะเพราะค่ะอันนี้ก็เป็นรองอันพี่น้องเขาตาย้อนขว้างออกตั้งตาย้อนขว้างเหตุการณ์นี่ค่ะเนาะก็เอามาลาดในพี่น้องเขายุ่มยำมาพี่น้องเขาก็เตเป็นพรดีเตไรเอากว่าเจ้าในค่ะเนาะสังเจว่าป่องเซอขึ้นถอมในแทงก้ามค่ะนะก็การสังเจว่าลาดความใต้ปอป่องเซอลีนี่ก็กว่าถอมความไทยค่ะเนาะมันเป็นไผ่ไทยในโยมังเมียวมังเมียวความโยว่ายามยินความใต้อันเหม่อเหม่ออันออกมาเหม่อเหม่อในโยมยามยินค่ะเนาะก็ถอมหลายกำค่ะถอมหลายกำมีทั้งไผ่ใต้และไผ่ไทยค่ะกว่าต้วยค่ะเนาะกว่าถอมต้วยค่ะสังเจว่ามือพ้องโจข้าวเพกาลาโควิดสิบเก้าเพเติ้นหาวแห้งในเปิ้นปันเฮาคาออกเวียงเปิ้นปันเมื่อขึ้นอะไรก็พอวันมันมันหมดค่ะนะอายุมันหมดอันผืนมาออกตั้งเฮาวันมันหมดเนี่ยเฮาจางเมื่อเฮาได้เฮ็ดหือเนี่ยอันนี้คาไลลาดไว้เอาค่ะเนาะคาไลลาดว่าพอวันพอมาออกตั้งวันมันหมดได้เฮ็ดหือเนี่ยเข้ากว่าต้วยค่ะเนาะว่าแต่ละเฮ็ดหือเนี่ยค่ะเนาะอันนี้ก็เป็นตั้งหู้ปอตอนตอนนึงนะคะอย่าลืมอย่าลืมค่ะเนาะสังเจอมันมีพรดีเนี่ยก็แค่นต่อปันแห้งตี เอส เค ดี Channel ตั้งอยู่ของ YouTube และโฮมตั้งตั้ง Face Facebook ชื่อ เอส เค เล่าเรื่อง เอส เค ไคเคอร์นะคะเนาะก็เข้ากว่าด้วยเข้ากว่าจอมด้วยเปิดด้วยปันแห้งที่นั่นเสกำเลยค่ะเนาะโอเคบอกนายย้อนลือกันนายก่อนค่ะ เอส เค ดี Channel เหมือนสูงค่ะ